จ๋า
ครับ
มีข่าวก่อนหน้านี้เลยเนาะโดนโยงว่าเป็นคู่รักที่เลิกกันก่อนรับวาเลนไทน์เลยตอนนั้นเป็นไงฮะ
ครับผม ก็ไม่
เป็นไงครับตกใจอะไรอย่างเงี้ยพี่อะ
เออตกใจ
อะไรนะฮะ
ตกใจเลยไหมเพราะว่าคู่เราโดนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ฮะ
แปลกใจไหมครับพี่เขาโยงมายังคู่เราได้ยังไงอะไรเงี้ยทั้งที่เราก็ยังหวานกันดีอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้แปลกใจครับ
เออ
ครับผม
ได้คุยกับน้องไหม
ไม่ครับ
แสดงว่าเรามองเป็นเรื่องแบบปกติเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็แอบส่งดอกไม้ให้กันด้วยไหมคะแสดงความรัก
ก็ไม่ได้แอบครับ ก็ส่งปกติ
อ่าเป็นไงบ้างคะแบบได้เจอกันไหมคะวาเลนไทน์
ไม่ได้เจอครับ
เป็นการส่งดอกไม้ให้แทนถึงแบบจะไม่ได้เจอกัน
มันเป็นเพราะ
ใช่ครับ ก็ทำงานอะไรเงี้ยครับ
ช่วงนี้
เป็นไงบ้างฮะ
คิวแน่น
ช่วงนี้อะครับ ช่วงนี้ก็ทำงานทุกวันนะครับ ก็โอเคครับ ดีกว่าไม่มีงานทำ
โอกาสที่จะได้เจอน้อยลงไหมครับเวียช่วงนี้เพราะว่าต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ย
ก็ครับครับ แต่ว่าก็ คุยกันตลอดอะไรเงี้ยฮะ ผ่าน
ตามโซเชียล
ทางอื่นใช่ครับ ผ่านโซเชียล
อย่างที่โพสต์คิดถึงนี่หมายถึงน้องด้วยป่ะคะ
ก็คิดถึงทุกคนอ่ะ ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับ กลับมาอยู่ในช่วงที่
เออ
ทำอะไรก็ลำบากอะไรเงี้ยฮะ
อย่างพี่เวียโดนยกข่าวเลิกเป็นคู่รักเลิกเงียบพี่เวียเองซีเรียสไหมคะ
ใช่ ไม่เลยครับ ผม อยู่มานานแล้วเนาะเอ่อก็เป็นปกติของข่าว ครับ
แต่ว่าความหวานก็ไม่ลดลงเลยใช่ไหมครับ
ก็ ไม่เคยลดลงอยู่แล้วครับ
อืม
ไม่รู้ดิอะไรมันคือ
อ่าแต่ว่าเราอ่า
มากน้อยคืออะไร
คือจริงๆพี่เวียก็พยายาม balance ให้มันโอเคหมายถึงว่า
ใช่ครับ พยายามก็ก็ ทำปกติครับ ไม่ได้พยายามที่จะทำแหละว่าก็ก็ อะไรที่ที่ที่เรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ แต่ละคนก็มีการแสดงออกไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับของเราก็จะพยายามทำให้แบบดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
แผนที่วางว่าจะไปท่องไปเที่ยวอะไรตอนช่วงปลายปีอะไรก็ล้มเลิกหมดเลยเซียวเบียร์
จริงๆเรา ไม่ได้วางแผนมาสักพักหนึ่งเพราะว่าเราคิดว่า มันก็ยังอยู่ในช่วงที่ ไม่รู้ว่าแบบ จะได้ไปจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราอกหักจากครั้งแรกที่ที่เราจะไปเที่ยวกันใช่ไหมฮะ เราก็เลยเอองั้นเรารอดู เรารอดูสถานการณ์ก่อนว่าว่าแบบ มันจะกลับมาอีกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตอนนี้ก็คือเร่งทำงานก่อนเพราะว่างานถูก อย่างวันนี้ก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าทุกอย่างมันโดนเลื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยทำให้ทุกอย่างก็แบบ มาอัดแน่นช่วงนี้ช่วงปลายปีช่วงต้นปีก็จะแบบงานเยอะนิดนึงครับ
แอบต้องต้องต้องเอาน้องหมาไปฝากเบลล่าเลี้ยงนะคะงานแน่น
อันนั้นนะครับไม่ครับอันนั้นก็คือก็คือตอนแรกก็แบบเหมือนซื้อมาแล้วก็ อ่าฝากอะไรอย่างเงี้ยฮะฝาก ให้พี่สาวน้องอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เอาไปเอามาเขาชอบครับ
เข้าไปเลย
พี่สาวน้องเขาก็แบบอืม ขอเลี้ยงแบบก่อนในช่วงเด็กๆอะไรเงี้ยเด็กๆมัน
อ่า
เดี๋ยวโตเดี๋ยวผมก็ก็
เอากลับมา
เอากลับมา
กลับมาอีก
อันนี้คือเป็นน้องของน้องเวย์ถูกต้องไหม
<laughs> ใช่ครับ
พี่ว่ามันมีภาพหนึ่งที่เขียนเป็นภาษาอีสานนะคะ
ครับ
แล้วแบบเขียนเป็นยาว
สำเนียงแล้ว
มาสำเนียง
ยาวโลด
สำเนียงแล้ว
สำเนียงมา
เลยอะค่ะ
อันไหนฮะ
สำเนียงมา
รูปหนึ่งที่เขียนเป็นเบลล่าว่าอ้ายเฮ็ดเวียกตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
คนแบบแซวเยอะรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ ใช่
อันนั้นเขียนจากความรู้สึกเขียนแซวๆใช่ไหมคะ
ตอนนั้นความ ตอนเขียนตอนเขียนเขียนยังไงอยากจะเขียนเป็นภาษาอีสานถึงน้องอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ ใช่ครับผมก็อยากทำอะไรก็เขียนอะไรไปเรื่อยฮะ ใช่ใช่ก็
ตอนนี้
คิดถึงบ้านด้วยมั้งอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ไปเที่ยวไม่ได้ก็เลยต้องเปิด photobook ดูไปก่อนถูกต้องไหมครับเพราะตอนนี้เราทำ photobook ของเรา
ใช่จริงๆช่วงนี้ไม่ได้เปิดนะครับช่วงนี้แพ็ค
ครับ
แพ็คส่งแพ็คส่ง
อ๋อ
อ่าแพ็คส่งอย่าง
ครับ
อ๋อก็
มีออเดอร์มาแล้ว
เดียวครับ
ออเดอร์
มีบ้างครับมีมีมาเรื่อยๆครับ
กับโปรเจกต์นี้ที่ทำร่วมกันเพื่อโควิดด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆมันก็โดนเลื่อนมาอีกแล้วครับจริงๆมันต้องต้องเป็นเมษาปีที่แล้วที่กะว่าจะแบบ กะว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็เก็บมาเรื่อยๆครับ ต้องไปปัดฝุ่นใหม่หมดเลยแล้วก็แล้วก็แพ็คใหม่ให้ให้ทุกคนที่แบบสั่งเข้ามา
ค่ะรายได้อะไรต่างๆ
อัน
นั่นแหละ
ยังไงคะ
ก็จริงๆก็ให้หมดนะครับให้กับทาง
อ่า
ที่เขาวิจัยเรื่องโควิด สิบเก้า ครับ
อันนี้คัดรูปเองเลยป่ะครับพี่เวียครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผม
มี
ก็
ต้องดู
ทะเลาะกันไหมคะว่ารูปไหน
ต้องคุยให้น้องดูก่อนไหมรูปไหนได้ไม่ได้
อ๋อไม่ครับพอดีผมมีเพื่อนที่เขาเป็นคน วางรูปแบบ ที่ทำเกี่ยวกับกราฟิกเกี่ยวกับพวก photobook อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็จะคุยกันกับเพื่อนแล้วก็ให้น้องเขา approve อีกที
อ่าคือก็ตัดเรื่องแบบว่ามีปัญหาเรื่องการคัดรูปว่ารูปนี้
อ๋อไม่มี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 ครับ
เห็นว่าจะไปถ่ายหนังที่ ยังไง
อะไรนะครับ
แทนที่จะไป
อ๋อตอนนั้นก็ยังยังไม่ได้แบบ เหมือนกับยังไม่ได้แบบ เออ เหมือนก็
ได้อีกที
รู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงเหมือนโดนเลื่อนไปครับเพราะโควิดเหมือนกันน่าจะเป็นสักเกือบเกือบปลายเดือนหน้าเลยครับ
ปลายเดือนคือมันมีเวลามาชัดเจนเลยใช่ไหมพี่
ไม่ครับไม่
คือตอนนี้ก็คือยังไม่
จริงๆแล้วทุกอย่างยังพูดไม่ได้ครับ
อ๋อ
โอเค
แต่บินไปแน่นอนแต่ยังไม่รู้วันไหนอะไร
บินไปแน่นอนทุกคนครับบินไปว่าน่าจะขับรถไม่ได้
อีกอย่างหนึ่งเหมือนเปลี่ยนเป็นผู้จัดการมาเป็น
คนโฟกัสว่าเบอร์เปลี่ยนเบอร์ติดต่อคุณไอจีเปลี่ยนเป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะทำไมฮะ
พี่พลอย
เป็นน้อง พลอยทีมเดียวกับเบลล่าป่ะคะ
แล้ว
เป็นผู้จัดการเดียวกันหรือเปล่าเบียร์ตอนนี้
เป็นคน
ก็ก็จริงๆตอนนี้ก็มีคนดูแลครับมีมีชื่อน้องวีนัส มาคอยดูคิวดูอะไรให้ครับ
แต่ไม่
จริงๆถ้าอยากจะแบบ อ่าติดต่องานก็ดูผ่านทาง ไอ จี ได้เลยครับ
อ่า
ก็ตามนั้นที่เบอร์ที่ลงเอาไว้อะไรเงี้ยหรือว่า
พี่พลอยที่เข้ามาคือมาช่วยในส่วนไหนครับเบียร์ถ้าเกิดมี
ก็ได้หมดครับก็ก็คอยคอยมาเป็น assistant ผมไม่ไหวแล้วอะช่วงนี้คือแบบ ทำงานหนักมากครับ
ก็สามารถติดต่อผ่านพลอยได้เหมือนกันสำหรับงาน
ได้ครับได้ติดต่อมาทางผมก็ได้ครับ
เป็นผู้จัดการ
เต็มที่
คนเดียวกันแล้วงานคู่จะเยอะกว่าเดิมไหมคะ
เป็นผู้จัด อ๋อไม่หรอกครับจริงๆเราไม่ได้ คือเราไม่ได้ทำอะไรเพื่ออยากได้งานเยอะครับ เราอยากให้ เขาเลือกเราทำงานเพราะว่าเขาอยากได้เราจริง
อันนี้เป็นน้องเบลล่าชวนไหมคะหรือว่าเห็นว่าแบบสนิทกันมาก่อน
ๆไม่ครับ
เดี๋ยวปีนี้จะมีหนังไหมคะ
ปีนี้มีละครมีหนังครับ ครับ
ก็มีโปรเจกต์เยอะเหมือนเดิม
ก็ทำเท่าที่ทำไหวครับช่วงนี้ ใช่
จะมีเปลี่ยนลุคบ้างไหมคะผมสั้นลง
ก็อาจจะมีครับอาจจะมีหนังมีหลายแนวมากเลยครับที่ติดต่อแล้วก็มีกรงน้ำผึ้งละครที่เดี๋ยวต้องต้องถ่ายน่าจะได้ชมแน่
สายวายมีอีกไหมคะปีนี้
ๆสายวายปีนี้ให้เด็กๆแล้วกันครับ
เออไม่รับแล้วใช่ไหมครับเวียหรือยังยังจะมีรับ
ก็ไม่ไม่เชิงครับคือถ้ามีน่าสนใจก็เล่นได้อยู่แล้วครับ อันนี้ก็ให้น้องๆเห็นว่าปีนี้เปิดเยอะมาก
เออ
ครับ
โอเคครับครัับ
ขอบคุณคร บ
เบียร์ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวมึง